สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับที่ร้านค้านะครับ เนี่ยครับร้านขายของนะครับ นี่ครับร้านขายของชำครับ อันนี้นะครับร้าน เอ่อเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อืมบรรยากาศร้านค้านะครับ เวลาลูกค้ามาซื้อของเราก็จะเอาไว้ในนี่นะครับในกระป๋องนี่นะครับ บางทีลูกค้ามาพร้อมกันไม่มีเวลาเราก็ ใส่ใส่ไว้ นะครับพอเราว่างเราก็จะมานั่งส่องเหรียญนะครับ ตั้งแต่เปิดร้านขายของมานะครับ เราเจอนะครับห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เจอสี่เหรียญนะครับ มันมีอยู่จริงนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ก็คงเหลือไม่มากนะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนก็รู้กัน มากพอสมควรนะครับ มีคนสนใจสะสมมีคน หามีคนเก็บ ในระบบหมุนเวียนการซื้อขายเงินทอนก็คงจะลดน้อยลง นี่ครับเดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเหลืออยู่สองเหรียญนะครับตั้งแต่เปิดร้าน ก็มีลูกค้ามาซื้อของ สี่เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมขายออกไปแล้ว ก็เก็บไว้บางส่วนนะครับเหลือไว้สองเหรียญนะครับเอาไว้ ทำคลิปนี่แหละครับ นี่ครับห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแต่สองเหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ว่าบล็อกธรรมดาเป็นยังไงบล็อก ที่มีราคาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ อันนี้คือ ห้า บาท พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผ่านการใช้งานราคาขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท ถ้าสภาพสวยๆก็ ห้าร้อย หกร้อย ตามความสวยงามนะครับ เดี๋ยวพลิกให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นรัชกาลที่เก้า สวยงามคมชัดนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับ เวลาว่างๆเราก็มานั่งส่องนะครับ ถ้าลูกค้ามาซื้อของมาเยอะมาพร้อมกัน เราก็เอาเหรียญ ใส่ไว้ในกระป๋องก่อน พอเราว่างเราก็นั่งส่องนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โอกาสต่อไปเราก็จะมีเหรียญใหม่ๆมานำเสนออีกนะครับ